อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เอา มาทำคลิป นะฮะ นานๆได้ทำทีหนึ่ง เอ่อองค์นี้ก็จะเป็นพระ วัดพับนะครับ พิมพ์วันทาเสมา พิมพ์วันทานะครับ ไม่ใช่เสมา พิมพ์วันทานะ ที่เขาเรียกพิมพ์พนมมือนะนะฮะนี่นะฮะ ก็เป็นของ ของหายาก อีกองค์หนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะ ได้มานะฮะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเอามาทำคลิปให้ดูนะฮะ ควบคู่กันไปอีกหลายๆคลิปเลยนะครับ ที่มีโอกาสได้พระ เก่าแก่ มา หลายองค์อยู่ องค์นี้ก็อยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าปีนะครับ หลวงปู่สุขวัด ไก่เถื่อนหรือ ท่านเป็นอาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะฮะ อ่าเอาเราเราเรียกกันก็ง่ายๆแล้วกันหลวงปู่สุขวัดไก่เถื่อนนะครับ หลวงปู่สุขวัดไก่เถื่อนนี่ท่าน มรณะอยู่ในช่วงสองสี่ต้นๆนะเพราะนั้นเนี่ยจะมีอายุเก่าแก่มากกว่าและเป็นพระที่เก็บในกุเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าพระที่เก็บในกุเนี่ยมันมี คราบความเก่าอะไรให้เห็นไหมส่วนเรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยมัน มันก็พอดูคร่าวๆแล้วกันว่าเป็นพิมพ์ วันทานะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าพระต้องสองร้อยกว่าปีแล้วนะครับ รายละเอียดไอ้จุดตำหนิอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ จางไม่ชัดและอีกอย่างหนึ่งคาบคาบกุคาบแขนซ้ายคาบอะโกไนอะไรพวกเนี้ยมันก็ขึ้นปกคลุม เยอะเลยสมควรองค์นี้นะเป็นพระที่ถือว่าดูง่ายองค์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราส่องกล้องขยายดูกันเลยนะครับ พระองค์เนี้ย มีหลายคนบอกใช้แทนห้อยสมเด็จวัดระฆังได้เลยนะนะพุทธคุณนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะฮะ พระสมเด็จวัดระฆังยังไงก็อย่างนั้นนะครับนี่เป็นอาจารย์ของอ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่เห็นไหมฮะเนี่ยส่องไปนี่แบบ เห็นเนื้อเลยนะเนื้อนี่เป็นแบบ สูงต่ำไม่เท่ากันเลยนะเนื้อเนี่ยดูผิวเนื้อเห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ยส่องไปนี่ คือเนื้อสมเด็จเลยนะนะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ย ก็ จะเห็น เม็ดดำเม็ดแดง อ่าเนื้อ เนื้อที่สีเป็นแบบจ้ำๆหรือบางคนเขาเรียกเนื้อเน่าอะไรเนี่ยนะอ่านี่ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ฮะอันนี้ให้ดูด้านผิวก่อนเดี๋ยวนี่นะฮะ นี่นะครับ เส้นตรงคอนี่ขมมากเลยนะ พระมีความลึกมากพระมีความลึกมากนี่นะครับเป็นพระที่แบบ เรียกว่าเก่าดูง่ายเลยเห็นไหม นี่เม็ดดำนะฮะตรงซ้ายมือผมเนี่ยตรงตรงซ้ายมือ นะเม็ดดำเม็ดแดงนะก็เป็นเนื้อเดียวกันกับสมเด็จเลยนะ อ่าผมว่าเนื้อนี่คล้ายๆสมเด็จ บางขุนพรหมเลยนะ เนื้อในนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูเนื้อในกันเพราะมันมี จุดตำแหน่งที่กระเทาะออกนะตามขอบนี่นะฮะอย่างนี้ก็มีรอยกระเทาะออกแต่มัน ความเก่าของการกระเทาะนี่มันตั้งแต่ในกุแล้วมั้งนะฮะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูนี่นะฮะเนี่ยนะฮะคราบ คราบแคลไซต์นะที่มันงอกขึ้นมาคราบอ่าเนี่ยนะครับเนี่ยงอกขึ้นมานะ เพราะพระนี่ทำจากอ่า หิน เนื้อ ผงหินปูนนะเนี่ยผสมมีส่วนผสมอยู่นี่นะครับเนี่ยนะฮะ คราบแคลไซต์คราบออร์แกไนต์แล้วก็คราบกรุ ดินนะครับนะสีเทาๆนวลๆนะครับเนี่ยงอกขึ้นมางอกงอกมาจากเนื้อในเลยนะ นี่นะฮะเห็นเห็นเลยนะฮะก็จะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับกุบางขุนพรหมนะถ้าดูดีๆนะครับ นี่นะฮะพระ พระพระพระวัดพับเนี่ยนะส่วนมากแล้วจะต้องมีการแตกลานนะนะฮะอ่านี่นะฮะเนี่ย อันนี้แบบแตกลานแบบธรรมชาติเลยนะครับนี่นะ อ่าไม่ได้แตกลานจาก การใช้ความร้อนอันนี้เป็นแตกลานจากที่ว่าอยู่ในกุนานนะนะอ่า มีความร้อนความชื้น นะครับก็เกิดการแตกลานขึ้นเนื้อนี่เห็นไหมฮะเนื้อนี่ก็จะเป็นแบบ คราบที่เห็นตรงผิวของเนื้อเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ อืมเรียกอะไรอ่ะคราบเหนอะเนอะเป็นวุ้นๆเป็นเส้นๆเป็นทางๆเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะเนี่ยนะจุดพิจารณาดูเลยนะส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะ นะครับเนี่ยนะฮะเนื้ออย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย เกิดการหดตัวอย่างแรงเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูนี่อ่ะตรงนี้ให้ดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยคราบ คราบดินนวลนะเห็นไหมอยู่ชั้นนอกสุดเลย เนี่ยนะฮะคราบดินนวลนะครับเนี่ย ชั้นนอกสุดเลยนะ ใต้ใต้ดินนวลก็จะเป็นเอ่อคราบแคลไซต์นะครับที่งอกขึ้นมาคราบหินปูนนั่นแหละ นะครับ งอกขึ้นมานะฮะเป็นชั้นๆเลยตรงเนี้ยดีนะที่เขาไม่ได้ล้างดูง่ายนะครับ เออ ก็โชคดีได้สภาพนี้มานะก็ถือว่า สภาพการเก็บนี่เขาโอเคเลยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ส่องไปดูด้านหลังนี่ นี่นะฮะเนี่ยชัดเจนเลยนะ นี่นะครับการหดตัวการเซตตัวการลานขององค์พระนะนี่นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับและไอ้ตรงร่องลึกๆด้านในนี่อย่างตรงเนี้ยเห็นฮะแร่ลอยนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยหลายคนเขาก็เรียกว่าแร่ลอยนะครับอ่ะนี่ข้างในด้านในก็จะเห็นคราบดินนวลเทาเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นละอองฝอยๆเลยอ่ะอ่ามวล มวลอากาศดินนะฮะที่มันลอย พุ่งอยู่ในกรุอ่าแล้วมันก็ทับถมทับถมว่าเป็นร้อยร้อยปีเลยนะเนี่ยละนานเลยนะอ่าเนี่ยเนี่ยมันก็จะเกิดคราบคราบกรุคราบกรุนวลเทานะเนี่ย เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะโอเค อ่ะให้ดูตำแหน่งอื่นบ้าง อันนี้รอยลานเป็นรอยลานธรรมชาติเลยนะครับ นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหตรงนี้ชัดเลยนะตรงนี้ชัดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย คาบอย่างเงี้ยเนี่ย นะฮะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเอ่อ คู่วัดพับเลยนะครับ เนี่ยแหละเห็นไหม เนื้อนี่เข้ม เนื้อนี่เข้มข้นมากเลยนะนี่มวลสาร อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูไอ้ตรงจุดที่มัน กระเทาะออกมานะมานี่นี่ฮะ มันมีเนื้อเก่าเนื้อใหม่เนื้อใหม่ก็จะสีขาวๆอยู่ด้านบน เนื้อนี่จะเหมือนบางขุนพรหมเลยนะครับนี่นะฮะเหมือนกันเดะเลย นะครับผมว่าเหมือนไปเลยล่ะ เนื้อบางขุนพรหมอะ แก่ปูนนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีด้านใต้นี้ตรงนี้ ผมมากลัวหล่นจังเลย นี่นะครับนี่อันนี้จุดที่ลึกที่สุดเลยมั้ยก็จะเห็นคราบ กรุนะฮะ ดินนวลเทาเนี่ยแหละอ่าเนี่ยนะฮะเห็นชัดเลยนะครับผม เนี่ยส่องดูลึกๆเนี่ยด้านในพวกเนี้ย อะไรอะไรอยู่เนี่ยมันจะฝังอยู่ด้านในให้เราเห็นนี่นะครับเนี่ยหลุมลึกๆเนี้ย คราบกรุนวลเทานะครับ พระองค์นี้ดูง่ายเลยนะเนี่ย เนี่ยเกิด แขนซ้ายงอกขึ้นมาจากด้านใน เป็นเม็ดๆเป็นตุ่มๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับ สวยนะ นี่อย่างเงี้ยดูง่ายเลยเนี่ยงอกเป็นเม็ดๆเป็นตุ่มๆเลย โอ้โห เห็นไหมเนี่ย แร่ลอยที่หลายคนเขาพูดถึงแร่ลอยจริงๆแล้วก็จะเป็นมวลสารที่เป็นของแข็งอะนะอาจจะเป็นแบบ เป็นหินหรือเป็น ผมว่าเป็นหินนะธรรมชาติอะนะนะฮะมันเป็นส่วนผสมอะเนี่ยแล้วก็ลอยขึ้นมาเนี่ยนะฮะเนี่ย นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเห็นเลยนะ เอ่อกุวัดพับนี่เนื้อนี่จะมีความละเอียดกว่าทางวัดระฆังกับทางบางขุนพรหมนะเนื้อมีความละเอียดกว่านะครับ แต่เรื่องพุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะอ่าคนโบราณเขาบอกเนี่ยใช้แทนวัดระฆังได้เลยวัดระฆังนี่แพงนะ ราคาสูงแต่เนี่ยพิมพ์วันทาเนี่ยของ เอ่อหลวงปู่สุขวัดไก่เถื่อนเนี่ย ราคาจะรองกว่าเอ่อมีวัดระฆังขายวัดระฆังไปก่อนนะฮะเรามาห้อยองค์นี้ ฮะราคาไม่รอง อ่าวันนี้ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูนะพระสวยๆหายากนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากเจอน้อย เออผมก็ถือว่า ได้มาบูชา สององค์อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์พุงป่องเล็กนะครับ นะฮะอ่ะวันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ชมนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะชอบก็กดติดตามนานๆนะ ถ้าทำคลิปทีเดี๋ยวนี้ผมทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะ อ่าก็เลย นานมากเลย <laughs> ที่ได้ทำทีแล้วก่อนนี่สี่ห้าวันก็ลงละสามสี่วันลงละเดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นอาทิตย์เลยสิบวันนะเออถึงจะมาทำมาลงทีกลัวพักพวกจะลืมกันนะครับ อ่านี่นะฮะเออนะ สวยนะเนี่ยธรรมชาตินะครับ โอ้โห ทองก็แพงนะ เออรอกันไปถ้าหกหมื่นกว่าแล้วแหมจะจับขอบทองซะเลยดีนะ อ่ะโอเคครับขอบคุณมาก สวัสดีครับกดติดตามไปนะอ่าแล้วก็ มีอะไรเราก็มาแบ่งปันให้ชมกันนะนะครับใครชอบก็กดติดตามอ่าชอบอกชอบใจก็ว่ากันไปนะไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ค้านสายตาก็ผ่านๆไปอ่าดูเป็นความรู้ไม่ได้ความรู้ก็ผ่านไปนะครับโอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับ